เฮ้ยไกลไป เข้าไปใกล้ๆหน่อย ใกล้กว่านี้ พอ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 ช้าช้าช้านั่งลง เข้าไปค่อยๆเข้าไป ช้าช้าอย่าอย่าพูดเสียงดัง เขามันเดโดงๆเลย เบาๆเบาๆอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันตกใจ เขามันเดไม่เห็น พอแล้วอยู่เฉย โอ้ยอยู่นิ่งพอ ทำเสียงเบาๆ ก็แดดร่มลมตก ที่จุดกางเต็นท์ลำตะคองนี่ก็ ตรงบริเวณตรงนี้จะเป็นที่นอนพักผ่อนของเจ้ากวางทั้งหลายแหล่นะครับ นับนับดูก็สักสิบตัวได้ เขาจะมากินหญ้าแล้วก็มานอนเล่นแถวๆนี้ ไม่ใช่สองตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวปลอม